Morning ครับเพื่อนๆ เช้านี้กาแฟทิปปิก้าหอมๆหมดนะครับ เดี๋ยววันนี้มาเปิดถุงใหม่กันครับ สีแดง เป็นคั่วเข้มนะครับ เนี่ยนะฮะ ถ้าเป็นถุงสีทองก็จะเป็นคั่วกลางนะครับ คั่วเข้มเนี่ยก็จะไม่มีความเปรี้ยวนะครับเพื่อนๆ ตัดนะครับ กลิ่นหอมฟุ้งมาเลยครับ มองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมครับ นี่นะฮะ เม็ดที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับ บ้านสวนลุงติ่งนะครับดิโอเล่คาเฟ่นะครับ ปกติใส่โหลนี้ ก่อนนะครับ แต่ จะไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับ จะได้อยู่ราวๆนี้ อันนี้เป็นถุงครึ่งกิโลนะครับ แล้วก็มาแบ่งใส่นี่นิดนึง เดี๋ยวพอโหลเล็กนี้หมดก็จะใช้โหลใหญ่นะครับ โหลใหญ่ก็จะเปิดทีเดียวเลย ถ้าเพื่อนๆอยากให้บดไปเลยก็ได้นะครับ ก็บดให้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราใส่ถุงแบบนี้ไว้ไปเนี่ยมันเก็บได้นานนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆตรงกลางอ่ะมันมี วาล์วที่เป็นไม่ให้ อากาศเข้าไปได้แต่มีอากาศออกอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเก็บรักษาเม็ดกาแฟไว้ได้นานนะครับ ครับ ปิดโหลนะครับ ลักษณะเม็ดก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆ เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวหยิบออกมา ยังไงดีไม่อยากโดนมือเลย ก็ได้นิดนึงนะครับ นี่คั่วเข้มนะครับ นี่นะคั่วเข้มสีก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อน เป็นทิปปิก้าหอมๆจากโบลาเวนนะครับ เพื่อนลองเอาไปต้มทานดูจะรู้เลยฮะว่าเขาหอมนะครับ โอเคครับ นี้ก็ ง่ายๆนะครับแกะถุงแล้วก็ใส่โหลไว้นะครับอย่าให้โดนอากาศนะครับ เปิดใช้นะครับ ครั้งต่อครั้งต่อครั้งจะรักษาคุณภาพและก็ความหอมไว้ได้ดีที่สุดนะครับ วันนี้พันส่งกระติ่งลาไปก่อนสวัสดีครับ บทละเอียดก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ไม่ทราบมองเห็นไหมครับ นี่นะฮะ ใหญ่ประมาณผงน้ำตาลเนี่ยนะครับ เดี๋ยววันนี้บดเสร็จนะครับ มาต้มง่ายๆกับหม้อต้ม3คัพนะครับ นี่นะฮะ ความละเอียด ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ น้ำในหม้อก็อย่าเกินวาล์วนะครับ เสร็จแล้วก็ครอบฝาลงไปนะครับ กรวยนะครับ วาล์วคือตัวนี้นะครับน้ำอย่าเกินนะครับ กาแฟใส่ไปเรื่อยๆครับ พอเต็มแล้วก็นี่นะกดเบาๆนะครับให้เรียบนะครับเพื่อน นิ้วก็ประคองอย่างนี้ไว้นะครับปัดปาดให้เขาเข้าไปอยู่ตรงกลางนะครับ นี่นะครับ เอาให้เรียบเลยนะครับ แค่ตบตบตบนะครับ ถ้าตรงกลางยังเป็นแอ่งก็เติมนิดนึงก็ได้ครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วง่ายๆนะครับเพื่อนๆของผมง่ายๆเลยนะครับ กระดาษของก็แค่วางไปเลยครับไม่ต้องทำให้เปียกนะครับเอาง่ายๆครับอยู่บ้านนะครับแล้วก็หมุนปิดนะครับ หมุนให้แน่นตึงมือนะครับปึ๊บ เดี๋ยวไปต้มได้เลยครับเพื่อน ไฟเบาๆไม่เกินก้นหม้อนะครับเบาๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับเดี๋ยวเขาจะเดือดเร็วเกินไปนะครับ ต้มเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวรอสัก 2-3 นาทีนะครับ รอสักครู่นะครับต้มกาแฟดื่มเองที่บ้านนะครับไม่ยากนะครับเพื่อน ไหลออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆง่ายๆมากๆเลยเห็นไหมครับ เนี่ยนะ ทิปปิก้าหอมๆจากโบลาเว่นครับ ขีมาเยอะกลิ่นหอมนะครับรสชาติดีนะครับ มีอารมณ์เป็นดาร์กช็อกโกแลตนะครับ โอเคครับวันนี้ ปิดไฟก่อนนะครับ ปิดนิดหน่อยนะครับ ปิดฝานะครับ พร้อมดื่มนะครับเพื่อน ยกไปดื่มได้เลยครับผม วันนี้ก็ เท่านี้นะครับกับกาแฟหอมๆทิปปิก้าจากโบลาเว่นแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ ผมทำอเมริกาโน่ง่ายๆนะครับมันได้เอสเปรสโซ่ช็อตมาแล้วก็ เนี่ยนะครับผมแค่เทใส่น้ำเย็นนะครับน้ำเย็นในนี้ก็จะอยู่ได้นานนะครับ จิบได้เกือบทั้งวันแล้วครับเพราะอันนี้2ช็อตนะครับ